เริ่มแล้วแป๊บหนึ่ง ทำไมเรารู้สึกว่า เราขอจัดที่จัดทางก่อน
ปิดอันนี้นะ
อย่างนี้ก็ได้
รีโมท ปิดม่านน้อยไอ้ม่านบาง
ตอนนี้ก็จะเวียนหัวนิดนึงนะ เดี๋ยวนะ ปุ่มอยู่ไหนนะ อ่า สวัสดีทุกคนนะครับ โอ้ยมีคนรอดูพายุทรายอยู่เหรอครับ อุ้ย มีผู้กำกับเรามาดูด้วยอ่ะ เราเรียนเชิญคุณ เราเรียนเชิญผู้กำกับเรามาคุยก่อนดีกว่า อ๋อพี่แบงค์ไปไหนครับ พี่แบงค์ครับ พี่แบงค์ครับ เราไม่มาพูดคุยถึงพายุทรายคืนนี้กันหน่อยนะฮะ ผู้กำกับเรากดดีคายไปแล้วอ่ะ สวัสดีทุกคนนะครับ มีใครรอดู พายุทรายอยู่บ้างครับ <laughs> แอบแต่ผมเห็นนะฮะ บอกเลยว่า เรื่องราวของพูนารากอล์ฟคลับเนี่ยจะเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ พลาดไม่ได้เลยบอกเลย นี่ มีคนคนนี้เขาแอบเข้ามาดูเรา มีคนแอบเข้ามาดูเรา โอ้โห ทำไมต้องหน้าเต็มขนาดนี้ลูก
วันนี้ไปถ่ายงานมาค่ะ
ต้องทำอย่างนี้
ดูไป ฮะ
เต็มมาก
สวัสดีค่ะพี่
เห็นแล้ว
พิม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กินข้าวยัง
ยังเลยเดี๋ยวรอไลฟ์เสร็จก่อน
กินเรียบร้อยแล้ว เพิ่มเหนียงก่อน
ไม่มีเลยพี่ฟิล์มไม่มีอ่ะ
โอ้โห รู้ป่าวว่าช่วงโควิดอะน้ำหนักที่ขึ้นไปกี่โล
อ๋อ กี่โลคะ
ขึ้นมาขึ้นมาหลายโลมากนะตอนนี้ขึ้นมาสี่โลแล้ว
จริงเหรอ
จริง
พี่ฟิล์มกินเยอะเหรอ
กินน้อยแต่กินแต่ขนม
อ๋อ แต่ก็ดูไม่ออกมันดูไม่ออกหน้าเลย
อืม
หน้ายังแบบยังผอมอยู่
ปักเหนียง
ไม่ใช่ตรงนั้นสิ
เอ้ยมีคน มีคุณ มุกวอคุณมุกวอมาแอบดูเรา
มุก
คุณมุกมาแอบแอบดูเราเหรอครับ
<laughs>
นี่คือใส่ชุดนี้เอสจะใส่ชุดนี้ดูพายุทรายใช่ไหม
ไม่ค่ะจะไป
เราจะได้เห็นเราจะได้เห็นคุณทรายในลุคนี้ เฮ้ยพี่แกนพี่แกนก็ดูพี่แกนบอกว่าดูฉากพริกน้ำปลา
แก <laughs> พริกน้ำปลามันอือหื
คือพริกน้ำปลาเป็นเหตุนะฮะคือทุกคนน่าจะ
อ วันนี้ฮะพี่เอสวันนี้ทำไมสวย วันนี้ตอนเช้าไปถ่ายรายการมาครับ
อืมคนคนเขางานเยอะเนาะ
ก็เลย
โควิดไม่ทำโควิดทำอะไรทำไม่ได้
อะไรนะคะ อ๋อจะอืมฮะอืม
นะ
ฮะหนู
หมายถึงว่าโควิดทำอะไรเขาไม่ได้ไงเขาคนอื่นเขาอยู่อยู่อยู่บ้านกัน คนอื่นเขายังต้องทำงานอยู่ไม่ได้พักเลย
ไม่ หยุดหยุดมาแบบสามอาทิตย์ยาวเพิ่งมีเนี่ยค่ะวันนี้วันแรกเนี่ย
อืม คือเต้น ติ๊กต็อก จนไม่มีอะไรให้เต้นแล้ว
โอ้ไม่มีแล้วทำทุกอย่างหมดแล้วแบบไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะ
คือพี่รอดูคลิปใหม่อยู่นะ
จริง <laughs> เดี๋ยวไปหาก่อนนะคะ <laughs> ไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะ
คือคือเราคือ
ทำไป แล้ว
คือช่วงโควิดเราได้เห็นแบบนอกจากเอสจะเต้นแล้วเรายังได้เห็นเอสในมุมตลกไง
โอ้ด้วยความว่างจัดไง
พี่ชอบไอ้นี่มากไอ้ คลิปอะไรนะ คลิปซักผ้า
อ๋อคือซักผ้าใช่ไหมเออ
เออน่ารัก ชอบชอบชอบ
สนุกดี อืม
อืม
พี่
ช่วยวิจารณ์ ช่วยวิจารณ์หน้าตาพระเอก หน่อยครับซับหน่อยไหมหน้า หน้าเรามันเหรอ
พี่แบงค์สวัสดีครับ
พี่อยู่หน้ามันปะ
อะไรนะคะ
หน้ามันขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมเรารู้สึกว่าหน้าเราส้ม
ส้ม
ๆส้มเหรอ เดี๋ยวมันย้อนแสงข้างหลัง
ๆ
มันดูย้อนแสงปะ
อืม ไม่ย้อนแล้วก็ไม่ได้
ก็อยู่แต่บ้านนะก็ไม่ดำขึ้นนะ
อะไรนะคะ
นี่ก็อยู่แต่บ้านนะก็ไม่ได้ดำขึ้น
หรือว่าไฟ ไม่มีไฟหมายถึงว่า มันก็ไม่ได้มืด
หรือพี่ควรเปิดไฟ
ก็
พี่จะเปิดไฟแล้วนะ
เนาะ
อืม ก็คือเพิ่งกินข้าวเสร็จแล้วก็เป็นภูมิแพ้ไงน้ำมูกก็จะไหล ดีขึ้นไหม
เออได้อยู่นะคะ ได้อยู่
อืมเดี๋ยวสู้นางเอกไม่ได้ครับ เดี๋ยวสู้นางเอกไม่ได้ครับซับก่อนซับก่อนพุ่มกลับบอกให้ซับหน้า
นี่ไงเขาพี่พี่แบงค์บอกว่าแซว
ซับหน้าก่อน ซับหน้าก่อน วันนี้ละครเราจะเป็นไงบ้าง
ก็ น่าจะบู๊ วิ่งหนีสู้ตาย
ซึ่งเป็นซึ่งเป็นเรื่องที่เอสชอบใช่ไหม
ชอบมาก ชอบสุด
ในเมื่อพี่แบงค์ดูอยู่บอกพี่แบงค์ซิว่าเรื่องหน้าหนูขอบู๊อีก
ๆบู๊ บู๊ก็ได้นิดนึงได้ แต่แบบ
ทำไมต้องแบบนิดนึงอ่ะ
ก็นิดนึงไงแล้วก็นิดนึงยังโอเค ทั้งเรื่องก็อ๋อก็ได้
พูดพี่แบงค์เอเธอร์พูดแล้วนะครับว่าทั้งเรื่องก็ได้ เรื่องหน้าอย่าลืมติดต่อไปนะครับ
ถ้าเรื่องหน้าหนูบูขอเล่นกับพี่ฟิล์มอีกเรื่องหนึ่งนะคะพี่แบงค์เอาพี่ฟิล์มไปบูทั้งวันด้วย
ฮะ พี่ไม่ค่อยได้ยินเลยเอสเมื่อกี้เอสพูดว่าอะไรนะครับ
อ๋อพี่ฟิล์มอืม
พี่แบงค์โทรมาขอคิว
เฮ้ยพี่ตาล
อืมโทรมาขอคิวเรื่องใหม่เอสแล้วเหรอครับ
อ๋อ
พี่แบงค์บอกว่าพี่แบงค์โทรไปขอคิวเรื่องใหม่แล้วจะเปิดเรื่องใหม่ เป็นละครบู๊ของเอสไง
อ๋อ อ๋อตอนนี้ตอนนี้หนูยังถ่ายอีกเรื่องนึงไม่จบเลยคิวไม่น่าจะได้แน่เลย
เฮ้ยเราถ่ายเรื่องเดียวไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ก็เราถ่ายเราถ่ายอยู่เรื่องเดียวไงก็ยังมีคิวอีกเรื่องหนึ่ง
ก็ ก็เดี๋ยวต้องมีแบบเวลาพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย
คือเรายอมว่าจริงๆเขาจะแบบ คือทำงานมาหนักแล้วเราก็ต้องพักผ่อนบ้าง
พักผ่อน ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่แต่หนูก็พักผ่อนมาสามอาทิตย์แล้วนะ
ก็ก็ ก็พักอีกก็ได้พักพัก พักบ้างอะไรอย่างเงี้ย ถ่ายให้จบก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมา ชงจังเลยอ่ะ
เมื่อกี้
ชงจัง
ก็กลัวว่า กลัวว่าหนูจะเหงาไงอยู่บ้านอะไรอย่างนี้แบบเอ้ยอยากออกไปบู๊ไหม
อ๋อ บูจริงๆบูได้บูได้บูในเมืองหนูยิ่งชอบเลยในโกดังอะไรอย่างเงี้ยโอเค
อ๋อเฮ้ยรู้เปล่าว่าในโกดังมันชื้นแมลงมันจะอยู่เยอะนะ
พี่บี มันไม่มีมันก็ยังดีกว่าแบบอยู่ในป่าอะไรอย่างเงี้ยป่ามันจะแบบอุดมสมบูรณ์กว่าไง
อืม
เนี่ยพี่พี่แบงค์บอกพอแล้วครับ
ขอดูแฟนแฟนๆละครแบบมาพูดถึงพายุทรายดีกว่าว่าคืนนี้จะเป็นยังไงน่าติดตามไหมใช่ไหมที่แบงค์อยากให้เราพูดถึง
ใช่ใช่ใช่
แล้วคืนนี้มันเป็นยังไงอ่ะ
คืนนี้เหรอคะมันถึงตอนไหนที่เราอยู่ที่ตลาดใช่ไหม แล้วก็
อ๋อใช่ วันวันนี้จะเป็นวันที่เรา ที่เรา ต้องวิ่งหนี
ได้
ไปตามไปตามหาเบาะแสแล้วก็จะเป็นตอนที่เราก็จะถูกไล่ล่าอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็จะได้บูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เราก็จะได้เห็นฉากที่เอสเธอร์นะครับกระโดดข้ามแม่น้ำฟิว
ใช่ค่ะ แล้วก็ เข้าไปใน สวนมะพร้าวเหรอ มีล่องเรือ
อ๋อใช่สวนมะสวนมะพร้าวปะ หรือ ใช่สวนมะพร้าว
ล่อง อืมมีสวนมะพร้าว
สวนมะพร้าวจ้ะ
ใช่
แล้วก็
ค่ะ แล้วก็จำได้ว่าตอนนั้นที่ถ่ายคือเราถ่ายบนเรือแบบทั้งวันเลยอะ
พี่จำได้ว่า ฉากที่วิ่งข้ามเรือพี่ได้แผลด้วย
จริงเหรอ ตรงไหนอะ
จำได้ว่าพี่เตะพี่เตะขอบเรือเตะเหล็กตรงขอบเรือตอนวิ่งข้าม
โอ้โห
บอกแล้วว่าแบบ เราทุ่มเท
เรื่องนี้ ใช่เรื่องนี้พี่ฟิล์มคือได้แผลแบบค่อนข้าง
คือถ้าถ้าไม่ได้ไม่ได้บู๊กับเอสเธอร์นี่คือไม่ยอมเล่นหรอกนะ ไม่ยอมเจ็บขนาดนี้หรอก ถ้าเป็นเรื่องหน้าบู๊อีกก็ยังก็ต้องเป็นเอสเธอร์ที่จะแบบต้องไปบู๊ด้วยกัน
อืมได้ค่ะตามนั้น ชมจัง
กลัวกลัวแบบเนยหนูบอกหนูบอกว่าแบบอยู่บ้านนานไงอยากทำงานพี่ก็แบบเออเดี๋ยวเนี่ยหางานให้
เออใช่ไหมเดี๋ยวถ้าต้องบุยต้องออกกำลังกายรอเลยอ่ะ อืม
จริงๆวันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เขายังพับไปไหนอะ
อืม นั่นน่ะสิคะ พี่ต่อง
เขามายังนะ คือแขกรับเชิญของเรารู้ป่ะว่าเขาอะเป็นที่พูดถึงมากของแฟนๆละคร
ใช่
เพราะว่าทุกคนถามหมดเลยว่าแบบอืม เขาเจ็บคอไหม ทั้งเรื่องเนี่ยเขาเขาเล่นมาทั้งเรื่องเนี่ยเส้นเสียงเขาเป็นไงบ้าง เขาเจ็บคอหรือเปล่า แล้วคือแบบเขาโอเคไหมแบบความดันความดันเขายังโอเคอยู่ใช่ไหมแบบ เสียงเขาดังเสียงเขาสูงทั้งทั้งเรื่องเลย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวต้องให้พี่ต่องมาพูด
เขามาแล้วแต่เขาบอกว่าเขาจะเข้ามาคุยกับเราตอน
มาแล้วเหรอ
หกโมงครึ่ง
อ๋อ
แต่ถ้าพี่ต่องพี่ต่องว่าพี่ต่องสามารถเข้ามาคุยกับเราก่อนได้นะฮะ
นี่ไงบอก ใช่ครับ
เพราะว่าเราอยากเราอยากให้พี่ต่องมาเมาเอสเธอร์ให้ฟัง
มองหนูเหรอจริงเหรอ
เอาพูดถึงเฉยๆว่าแบบเออทำงานกับเอสเธอร์เป็นไงบ้าง
อืม
ในเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องแรกนี่เป็นเรื่องที่ส สองไหมใช่ไหมครับพี่ต่อง
สาม เคยเจอพี่ต่อง
สามแล้ว
ใช่เรื่องนี้เรื่องที่สามแล้วเจอกัน
อ๋อเรื่องเรื่องแรกตั้งแต่ โอ้ นานแล้วเกือบสิบปีใช่ไหม
นะ ใช่ ค่ะ ใช่
นี่กี่โมงแล้วอ่ะ
หกโมงสิบเจ็ดนาที
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ต่องพี่ต่องบ้างไหมฮะเชิญก่อน ทำไมเอา
พี่ฟิล์มเห็นได้ไงมันขึ้นตรงไหนอ่ะ
พี่ต่องพี่ต่องไอ้นี่มาลูก
อ๋อ
พี่เขาพิมพ์มาก็เลยเห็นว่าพี่ต่องเข้ามาแล้ว
อ๋อ
อืม รอแม่ใหญ่เห็นไหม เห็นไหมพี่บอกแล้วว่าคนดูรอคุยกับแม่ใหญ่อยู่
ใช่
แป๊บนึงนะ หาของพี่ต่องไม่เจอ
พี่ตอง
นี่
หรือพี่ตองกดขอเข้ามาได้ปะคะ
เออพี่พี่ต่องพี่ต่องกด
พี่ตองกดขอเข้ามาได้ไหมคะ
กดได้ไหมฮะ นี่ไงทุกคนเรียกร้องหาแม่ใหญ่แล้วฮะพี่ต่อง พี่ต่องต้องเข้ามาแล้ว วันนี้วันนี้โหวันนี้มีแต่คนชมคุณคุณคุณเอสสวยมากค่ะ
ขอบคุณค่ะเพราะปกติคือไม่ได้เลย
เอ้ยต้องบอกว่าปกติหนูก็สวยทุกวันอยู่แล้วค่ะ
โอ้เนาะอืมวันนี้แค่แบบสวย
ใช่เราต้องพูดอย่างนั้นสิ
นะ
เดี๋ยววันนี้เราแค่ วันนี้เราแค่ดูสวยเป็นพิเศษเพื่อ รับการกลับมาของพายุทรายในอาทิตย์นี้นะฮะ เอสก็เลยแต่งตัวแต่งหน้าเต็มขนาดนี้เพื่อรอดูพายุทราย
อืม
พูดได้เป็นกำลังใจไหนว่าเออใช่ค่ะ
ได้ค่ะ
<laughs>
ได้ค่ะ อืมพี่ตอง
อืม
ทางนี้ฝนตกแรงมาก แถวไหนคะ
พี่ต่องพี่ต่องพี่ต่องแม่ใหญ่ วันนั้นพี่ดูไอ้นี่ด้วยรายการ Girl Wonder ที่เป็นเทปรีรัน
อ๋อ อ๋อดูจนจบเลยเหรอคะดูต้น
ใช่ <coughs> อืม
นี่ไงนี่ไง
พี่ต่องมาแล้ว
พี่ตอง
เฮ้ยพี่ต่องสวัสดีครับ
ตองสวัสดี
ทำไม่เป็นรอแป๊บนึงทำไงอ่ะ เสร็จยังอ่ะ
เห็นแล้วแต่ว่าค้าง
ค้าง
ของพี่ต่องค้างอิอินเทอร์เน็ตไม่ดีป่ะฮะหรือว่า
มัน หมุน
ใช่มันหมุนติ้วติ้วเลย
ค้าง หรือว่าพี่ตองต้องออกแล้วเข้าใหม่ปะคะ นี่ไงอืม
ขยับหนึ่งที ยังไงต่อ
ยัง
แม่ใหญ่จะยังไงแม่ใหญ่จะเข้าได้ไหม แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ครับแม่ใหญ่ แม่ใหญ่อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะครับแม่ใหญ่
สงสัยต้องออกแล้วเข้าใหม่แน่เลย
ค้างแล้วอ่ะ
พี่ตองคะ น่าจะเน็ต
ค้างอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วระหว่างระหว่างที่พี่พี่ต่องไม่อยู่เรา เราเราแอบเมาส์เขาไหม แอบเมาส์เขาทั้งที่เขาดูเราอยู่
เออ
ให้ให้น้องเอสให้น้องเอสพูดถึงการทำงานกับพี่ต่องเรื่องนี้เรื่องนี้ดีกว่า
เออมี ได้ค่ะ ก็ จริงๆแหวกแนวมากเลยนะคะปกติว่าคือเรื่องก่อนๆอ่ะหนูเจอพี่ต่องใช่ไหมพี่ต่องจะเล่นเป็นคนที่แบบน่ารักมากเป็นคนแบบใจดีมากอะไรเงี้ยแต่ว่ามาเจอเรื่องเนี้ยที่แบบโอ้โห
อืม
character แบบ สุดยอด คือ
ดีสุดยอด
แบบนั่นแหละค่ะหมายถึงว่าเล่นดีอ่ะสุดยอดใช่แต่ว่าด้วย character ในเรื่องเป็นคนแบบอารมณ์โมโหร้ายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนที่เราเห็นเขาถ่ายอ่ะคือเหนื่อยมากนะแล้วบทพูดแบบ
ใช่
ตัวพี่ต่องเอง
คือพี่ต่องเหมือนเรื่อง จริงๆจริงๆเรื่องนี้ก็น่าจะจะเปลี่ยนชื่อเรื่องอีกเป็นได้อีกเรื่องหนึ่งเป็นภาคต่อนะว่าพายุแม่ใหญ่
เออ <laughs> จริงจริงค่ะแบบเล่นยากเป็นบทเล่นยากมากอ่ะ
ผู้บทพูดเขาเยอะมากอ่ะ คือมีมีในหลายๆครั้งที่เป็นซีนใหญ่ๆซึ่ง พี่ต่องจะพูดอยู่คนเดียว
ใช่
แล้ว แล้วบทก็ยาวมากบางครั้งแบบเคยเห็นพี่ต่องพูดคนเดียวทั้งหน้า
อืม
มีพี่เข้าไปขั้นประโยคเดียว ที่เหลือพี่ต่องพูดคนเดียวทั้งหน้าเลยคือแบบ
ใช่ เออ เก่งมากเลยอ่ะ
เก่งมาก
จำได้ไงไม่รู้แบบคนเดียวห้าหกหกประโยคแบบเอ้ยหกบรรทัดแบบโอ้
คือยอม
แล้วอารมณ์แล้วก็ต้องพูดเร็วอีกก็ต้องอารมณ์อีกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่คือแบบ ยอมใจคือพี่ต่องคือเก่งมาก แต่ก็คือชอบชอบเป็นใน energy ของพี่ต่องนะไม่ว่าจะแบบทั้งตัวละครของแม่ใหญ่เองหรือตัว energy ของพี่ต่องในการทำงานเนี่ยพี่ต่องเป็นคนที่แบบ คือแอบเมาส์เขาอะว่าแบบเขา energy ล้นจริงเป็นคนที่แบบทำงานด้วยแล้วสนุกมาก
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
คือพี่ต่องจะเป็นคนที่แบบ active ตลอดเวลาแบบต่อบทกันไหมอย่างเงี้ยได้ละอย่างเงี้ยคือแบบ
อ๋อ
คือทำงานด้วยแหละแบบไม่ได้หลับแน่นอนคือแบบทุกคนจะแบบสนุกไปกับการทำงานแน่นอน
เหมือนแบบตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อย่างนี้เลยค่ะ
คือเดี๋ยววันหลังจะเดี๋ยววันหลังถ้าถ้าถ้าเอสทำมาพี่ตองอีกเวลาที่เอสหลับพี่ก็จะบอกว่าให้พี่ตองไปปลุกเอสนะว่าแบบเอ้ยมาต่อตื่นมาต่อบทกันนะ
เออ คือน่าจะวันนั้นไม่น่าง่วงเลย <laughs> หมายถึงว่าบทแบบโอ้พี่ต่องแต่เก่งจริงๆค่ะ
คือถ้า คือพี่จำได้ว่าถ้าวันไหนเข้ากับพี่ตองอะ เราอาจจะไม่ได้พักเลย
อืม อืม
คือมันจะกะมันจะเป็นซีนที่แบบ ที่ต้องโต้เถียงกันและ dialogue จะยาวทุกครั้ง
ใช่
อย่างอย่างบ้านอย่างบ้านของบ้านของทรายเองอะที่มีพี่ต่องไปหา ก็คือแบบ dialogue ยาวมากก็คือทุกคนก็ต้องไปนั่งอ่านกัน
โอ้
กันมากกันหนักมากแต่ละครั้งคือแต่ละซีนคือ
ใช่ใช่
คือต้องแบบ ต้องตามพี่ต่องไม่ทันอ่ะเพราะว่า dialogue พี่ต่องก็ยาวแล้วเราก็ต้องรู้ว่าพี่ต่องพูดถึงไหนแล้ว
ใช่คือแบบหลุดโฟกัสไม่ได้คือถ้าหลุดโฟกัสปุ๊บก็คือจำไม่ได้แล้วว่าตัวเองต้องพูดต่อใครอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันยาวมาก
ยาว โอ้
พี่ต่องนี้เราไปไหนอ่ะ
พี่ต่องไปไหนอะ
พี่ต่องครับคน
ตอนนี้
พี่ต่องครับอืม
อันนี้ไงมาแล้ว มาแล้ว
ลุ้นกันทุกคน เชื่อว่าคนดูก็ลุ้นอยู่ว่า
พี่ตอง
เออ
ค้าง อืม
เชื่อว่าคนดูก็ลุ้นอยู่ว่าพี่ต่องจะได้เข้ามาดูไหม
แล้วทำไมมันหมุนอย่างเงี้ย
พี่ต่องที่บ้านมีไวไฟไหมครับ
ได้ไหมอ่ะ ได้
ฮะอะไรนะคะ
ได้ยัง
โอ้ย
พี่ตอง
หน้าตา มันขาดขาดหายหายครับพี่ตอง
มี ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยโทรศัพท์เก่าเหรอพี่เห็นหนู
มันมันน่าจะเป็นที่สัญญาณอินเทอร์เน็ตครับพี่ต่อง
แล้วพี่ต้องไปนอนนะมันก็ไม่ไกลเราเตอร์นะ สัญญาณอินเทอร์เน็ตเหรอเมื่อกี้ดูหนังได้นะแล้วตอนนี้ดีไหมอะ
อืม
ดียัง
อืม
มันก็ยังกระตุกบ้างครับมัน delay อ่ะ
ไม่ดีหรอ
คือผมกับเอเซอร์ไม่มีใครกระตุกเลย
อ่ะเดี๋ยว พี่ต้องไปใกล้เราเตอร์เหรอ โอ้ตายพี่อ่อนด้อยซะแล้วเดี๋ยวพี่พี่มาใหม่อ่ะเดี๋ยวก่อนมาลองตรงนี้สิ
พี่ต่องอาจจะต้องไปพี่ต่องอาจจะต้องไป ไปนั่งอยู่หน้าเราเตอร์ก็ได้ฮะมันอาจจะแรง
อืมอ่ะตรงนี้ อ่ะ เราเตอร์ละเราเตอร์นี่ห่าง พี่สองฟุตได้ยัง
เหมือนจะดีเลยนะคะ
สองฟุต
ได้ไหม
เจ้าในความแบ๊วของพี่ต่องจังเลยอ่ะ
ได้ปะ สองฟุตเนี่ยเนี่ย เราเตอร์อยู่นี่
มันก็ยังกระตุกอ่ะ
เนี่ย ทำไมอ่ะรีบไหม
มันดีขึ้นครับแต่มันก็ยังกระตุกอยู่ดีอ่ะของของพี่
ไม่
แต่แต่
กระตุกของเอ็กกระตุกไหม
เสียงอยู่นะคะ
พี่ว่าสัญญาณพี่ก็ดีนะเนี่ยพี่จะพี่จะสิงเขาสิงเราเตอร์แล้วอ่ะ อ่ะพี่ยืนตรงสิงเราเตอร์แล้วโอเคไหม
สงสารน่ะ
ได้ไหมได้ไหม
ได้นะได้ไหมพี่ฟิล์ม
เรียงม้าก่อน
มันเหมือนเสียงมาแต่
ของ ได้นะแต่ว่าก็ยังกระตุกอยู่บ้างอ่ะ
ได้ปะ ได้เถอะ ได้ปะ แล้วทำไงดีอ่ะ โทษเก่าเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวหรอก
ไม่กี่ไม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 ่น่าเกี่ยวนะครับ
โอ้ปะ ไม่ได้เลย เหรอ ได้
มันก็ดีขึ้นแต่มันก็ทำไมมันยังกระตุกกระตุกอ่ะ เหมือนสัญญาณมันไม่ค่อยเสถียร เนี่ยหมุนแล้ว
ค้างค้างอ๋อ
ไม่น่าเกี่ยวพี่จะปิดแล้วเปิดเครื่องใหม่ไหม ยังไงดี บ้านนอก ได้ยัง
<laughs> ได้ยินแค่เสียงเนี้ยพี่ตอง
ไม่ได้หรอ
ผมได้ยิน
ได้นะคะ
เฮ้ยตรงนี้นะ พอบอกว่าได้เท่านั้นแหละกระตุกทันที
เราเราพูดว่าได้
อันเนี้ยอันเนี้ยโอเคอันเนี้ยหาย
ทำไมอ่ะพี่พูด
อันเนี้ยอันนี้โอเคแล้ว
ที่สุดแล้วนะ โอเคนี่พี่ต้องยืนถือ โอเคมา ได้ยินเสียงพี่ชัดไหมคะ
ผมได้ยินเสียงชัดมากครับแต่ภาพกับเสียงอ่ะมันดีเลย์มันไม่ซิงก์กัน
แล้วก็ตอนนี้ก็หมุนอีกแล้ว อันนี้หมุน
ส่วนพี่ฟิล์มส่วนฟิล์มภาพแตกที่
โอ้
ภาพเราแตกเหรอ
ผม แตกค่ะ
แตกไหม
แตก
จริงเหรอ
อืม